ที่เคยแน่แล้วว่าตัวนี้เดี๋ยวก็เหลือ พวกไหม
นี่กินเลยนั่งมา นี่กินเลยวะ
ตัวไหนอ่ะ ลอยลูกอ่ะ นี่ก็จะว่าติดวันชาวประมงนะตาย
ไปนะ
มันท้องไหม ลาพอดอันนี้นะจับพูดเลยนานแท้นั่นน่ะ เราไม่เคยมาแล่ตัวไปเชื่อเป็นตัวเป็นตัวพันนี้นี่ไม่เคยมาแล่ใครได้ใครได้เราเห็น ที่รอยโรได้มาก ตัวนี้นะตัวนี้เป็นรอยนะ ตัวนู้นลูกมันนะ
ไม่ใช่ลูกมันลูกก็ฟูไหมไม่รู้
อ๋อโคตัวเล็กเหรอแม่ตอนนี้
ตัวนี้
เราเห็นดูนะ
ไม่ต้องให้
ตึงนู้ไหมตึงปลายมั้ย
ความยากความยากแล้ว
นี่
วัดความยาก
24 นิ้ว 24 นิ้ว 60 เซน
เฮ้ยพวกเราแก่ตัวท่านลูกกระลูกมา
บาเลยนี่เป็นรอย ไม่รู้กี่รอย
ช่องรอยลูกก็ไม่รู้ขึ้นไม้ลูก
เฮ้ยไม่ขึ้น
อืม
รถ
ต่อได้เลยว่าคิดขึ้นมาคือเดี๋ยว
24 60 60 24 นิ้ว 60 เซน 24